เจ็บ แต่ก็เล่นได้นะ ยิงฟรีครับผม ไหลยับยับมาให้ผมได้ยิงนะ กดไอเทมใหม่ยิงเลยนะ เคียนไปปิดหลังละ จะถึกเลยขนาดนี้วะ โอ้โห โมแมนเลยอะ กราบสวัสดีครับอยู่ผม สิบสี่ เค นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเล่นคาเฟนี่ยืนเลนนะครับ รุ่นกับไอเทมกำลังแฝงเนี่ยผมขึ้นไว้ให้นะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ชนเด้งกับไวโอเลตนะครับ โซโล่แรงอีกเหมือนเดิมครับผม สิบแปดก็ดาวนะครับ สิบเจ็ด สิบแปดดาวเลยนะครับ สู่ตรีมอีกยาวไกลเลยครับผม ชนเลนกับไวโอเลตนะครับ ค่อนข้างจะไม่ไหวครับผม <laughs> บ่อยากให้มันปั๊มเงินเลยเลยครับ บ่อยากไปแลกหยังเลยนะ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
ลาดช็อต
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ เจ็บว่ะ
ถอย
ยิงธรรมดาไปเรื่อยๆ โล่มไปตีแครี่ทั้งสองเลย
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
สีด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เนี่ย เมื่อไหร่คลิปสั่ง เอ้ย ไรสุดวะ
โหดเกิน
ปล่อยเว็บให้ด้วยนะเพื่อน
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ตุย อันติชัว รับเลยซ้ำนี่นะเพื่อน เจ็บเบิดนะ
ไม่อยากจะเชื่อ
ไอ้สองเลยเหรอสวยจัด พอดีได้เอซิดเลยผม เน็ต โอ้โห เน็ต เน็ตผมไม่ไหวอะ ลาดเอาเลยเพื่อน โอ้ เอาเบิร์ดด้วยไง ประเด็น
สุดยอด
แย่จังเลย เน็ต โอ ไปเดินใส่เขาเลยอะ เน็ตบอลลื่นเลยครับผม เอาไปเบิร์ดเลยอะ อัน มาเคียนหน่อย รีดีกว่าครับ กลับบ้านกับช่องมันนะ
เจ๋งแจ๋ว
เอาป้อมนะผม ผมมีหน้าที่ยิงป้อมครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
มันจะเคลียร์เวฟเบิดเคลียร์เบิดอะ โอเคครับชนะเล่นนะ บักงัวไปเล่นบนเหมือนจะได้อยากได้ชัตดาวน์บักเคนนะ คิวไปหกคิวเลยนะ ผมจะบิวเป็นท่าร่อนมานะครับ เส้นที่สองนะ ที่แรกเอาดาบขี่ไปก่อนนะ
ดีมาก ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ้าวได้ด้วย ยิ่งไปเล่นๆนะก็จะตอดมันใหม่มันไปแก่งนะ ต้องมีคนไปกันลางครับ แต่เราจะเอ็นกลางนะ รอรับด้วยนะเพื่อน อาจจะเล่นได้นะ ปิ้ว โอเคครับ ทั้งคนทั้งป้อมนะ หมวดจัดเลยผม แต่ก็ได้สองคิว แบบมั่วๆ ไอริเอ็นลางเลยละ จะเคลียร์ไง บักงัวแว่นการนะเฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ปล่อยเลย ทำถูกแล้วเพื่อน มันเคลียร์ไม่ได้อะครับเพื่อน มีพริกผมจะกล้าเล่นนะครับ แต่ไม่ใช่ไฟนี้ <laughs> เข้าไปทำไมล่ะ เฮ้ย เอาหน่อยงั้น ฉีดไปหนึ่งที โอ้โห ยืนให้ยิงเลยเลย ยิงบ่เข้าเลยไวโอเลต ไปแล้วจ้า
An ally has been defeated.
โอเค เขาเอา ปลาได้แล้ว
โจมตีเต็มกำลัง
จักเหรียญเลย ยังโดนยกอีกเลยผมเนี่ย เข้ามาถึงอะครับ เปิดอันตีเสียฟรี สวย ระวังไอรีปิดนะเนี่ย บ่ปิดนะมัน มาถึงซึ่งหน้าเลย ไอริเจ็บ แต่ก็เล่นได้นะ ยิ่งฟรีครับผม ไหลยับยับมาให้ผมได้ยิงนะ ห้องหนาซนกว่านะ บ่เอานำแหละนะผม แบบเก็บออบเจกต์ดีกว่า เกมมันจะไหลน่ะ ขอเวลสิบห้าไปพอได้ไปนัว อะไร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  คิวหนึ่งบ่โดนก็คือเบิดนะไอริ ขอเกิดครับสิ่งสุดท้าย ถึกอีหลีวะ ถึกเกิน กินข้าวสามทางเอาเลือกกันเลยเพื่อน หิวป้อมอะไรขนาดนี้วะ เม็ดม่วงเอาขังเลยอะ อันตีต่อต่อไปก่อนนะครับ กดไอเทมใหม่ยิ่งเลยนะ เคียนไปปิดหลังละ จะทึกเลยขนาดนี้วะ โอ้โห โมแมนเลยอะ กดยิงจนเหนื่อย อะไร <laughs> ไปยิงกันที่เขาปอตัวเองเลยอะ ประมาณนี้นะครับ คาเฟ่ยึดเล่นนะ โอ้โห โมทอดเป็นหม่วงแบบตึงนะ ซุ่มมาเจอครับ ผมโซโล่แรงมาอยู่แล้วนะ มันแบบเรียนแบบกวนมากเลย แบบยืนให้ยิงเลยฮะ โอเคครับ เอ็ม วี พี อีกแล้วนะ ทำตาตีนเลยผม สุดๆครับแต่ละตัวเก่งมากเลย เก่งทุกคน ค่ะ สิบสอง ตายสองนะครับ แอสซิสต์ไปสิบเลยนะครับผม โมทอนเฮาเม็ดม่วงของแร่ว่ะ ตึงตึงตึง ออกของกับประมาณนี้นะครับ อยากให้โซโล่แรงตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดตะลิง กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันครับ เจอกันครับ เจอกัน